บัดนี้วันที่27พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่6ที่ข้าพเจ้านางสาวพิรยาสิทิระบุตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประููตภาพระปร,ะริฤและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจอในอัคาราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งชุมนุมเทวดาสัมันตาจักกวาเรสุอตัตตาคัดฉันตุเทวตาสิทธิธรรมางมุทินาชัสสะสุนันตุสะะักขโมกขะทงัง สักเเกามจะรูเปศิริสิขาตาระเตจันตาริเควิมาเนทีปรันเทจะคามีตะรุวะนะขาหาเ์เนเคหาวัตถุมหิเคเตกุมาจายันตุเทวาชะระทธาระิะสเมยขกคันธิระทะนาคา ธันตาสันติเกยังมุนิวราจนางสะทถโบเมสุนันตุธรรมะสาวนากานังอะยัมพันธันตาธรรม,มสะสาวนากาโลอะยัมพระพันตาธรรม,มสะสาวนากาโลอะยัมพระพันตาสองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นโมตัสสะภะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดไตรสรณคมพุททางสรนังคัจฉามิทัมังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทุติยัมปิพุททางสรนังคัจฉามิทุติยัมปิทัมังสรนังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรงังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติ เมหโหตุสัพพทานถิเมสารนังอันยังทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานถิเมสารนังอันยังสังฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมหโหตุสัพพทา